ถ้าเราต้องการสื่อสารกับเอเลี่ยนเราควรจะพูดภาษาอะไร NASA บอกว่าเราควรจะใช้ฟิสิกส์เพื่อสื่อสาร มาดูนะครับว่าเราทำได้ยังไง ในปี 1977 NASA ได้ปล่อยยาน Voyager 1 ออกไป โดยที่ทุกวันนี้ Voyager 1 อยู่นอกระบบสุริยะของเราแล้ว และก็เป็นสิ่งประดิษฐ์ของมนุษย์ที่ออกไปไกลที่สุดจากโลก บนยานอวกาศนี้ NASA ได้ใส่แผ่นเสียงไว้แผ่นหนึ่ง โดยที่แผ่นนี้เต็มไปด้วยรูปของโลก และก็มีรูปภาพพวกนี้ ซึ่งพยายามบอกเอเลี่ยนที่จะมาเจอแผ่นนี้ว่าโลกของเราเป็นยังไง NASA ได้คิดว่าถ้าเราต้องการสื่อสารกับเอเลี่ยน เราต้องการอะไรสักอย่างที่ทั้งเราและก็เอเลี่ยนรู้จัก ซึ่งแน่นอนเขาคิดถึงไฮโดรเจน ซึ่งคือธาตุที่มีเยอะที่สุดในจักรวาล ซึ่งถ้าเราดูส่วนนี้ของรูป เราก็จะเห็นว่ามันมีอะไรสักอย่างอยู่ตรงกลาง แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งอยู่รอบๆ ซึ่งก็คือโปรตอน 1 ตัวของไฮโดรเจน แล้วก็อิเล็กตรอน 1 ตัวของไฮโดรเจน ถ้าเอเลี่ยนของเราทำวิทยาศาสตร์ เขาก็น่าจะมองออกว่าไอ้รูปนี้ก็คือไฮโดรเจน ถ้าเอเลี่ยนพวกนี้เคยทำการทดลองเกี่ยวกับไฮโดรเจน สิ่งที่เขาน่าจะเคยเห็นก็คือ spin flip transition ซึ่งถ้าเราดูรูปนี้เราก็จะเห็นว่าลูกศรข้างบนได้เปลี่ยนจากชี้ขึ้นเป็นชี้ลง ซึ่งคือ spin flip อันนี้ สิ่งที่พิเศษเกี่ยวกับกระบวนการนี้ก็คือ มันมีคลื่นความถี่ที่เป๊ะมากๆ ซึ่ง NASA ได้บอกว่าถ้านับ period ของกระบวนการนี้ 1,420 ล้านครั้ง นั่นก็คือ 1 วินาทีของเรา อีกอย่างหนึ่งที่เราต้องการสื่อสารกับเขาก็คือ มวลของเราคือเท่าไหร่ ถ้าเราสังเกตตัว M ใหญ่ที่อยู่ข้างๆไฮโดรเจน นั่นหมายถึงมวลของไฮโดรเจน ซึ่งเขาบอกว่าถ้าเรามีไฮโดรเจนทั้งหมด6คูณ10กำลัง23 อัน มันจะมีมวลเท่ากับ 1 กรัม หลังจากนั้น NASA ก็ต้องการสื่อสารถึงความสูงของเรา ซึ่งเขาก็ใช้กระบวนการเดิม spin flip transition ของไฮโดรเจนจากตอนแรก เขาบอกว่าถ้าเราเอาความยาวคลื่นนี้มา แล้วมาหารด้วย 21 เราจะได้1เซนติเมตรพอดี ซึ่งถ้าเอเลี่ยนของเราสามารถเข้าใจรูปนี้ได้เขาก็จะเข้าใจว่าคอนเซปต์ของเวลา มวล แล้วก็ความยาวของเราเป็นยังไง ซึ่ง NASA ก็จะใช้หน่วยพวกนี้เพื่อบอกเอเลี่ยนว่าคนของเรามีส่วนสูงเท่าไหร่ โลกของเราประกอบไปด้วยแก๊สอะไรบ้าง และพวกดาวเคราะห์ต่างๆในระบบสุริยะของเรามีขนาดเท่าไหร่ นอกจากนี้แล้ว NASA ก็ได้ใส่ข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตบนโลก อย่างเช่นส่วนประกอบของ DNA และก็โปรตีนต่างๆที่เกิดขึ้นบนโลก และสิ่งที่น่าจะดูน่ากลัวที่สุดก็คือแผนที่ที่เอเลี่ยนสามารถตามกลับมาที่โลกได้ NASA ได้วัดระยะทางระหว่างพระอาทิตย์กับโพลซาร์ต่างๆที่อยู่ในกาแล็กซีของเรา ซึ่งโพลซาร์พวกนี้ถือว่าเป็นวัตถุที่มีความสว่างสูงมากๆ ซึ่ง NASA ก็เชื่อว่าถ้าเอเลี่ยนพวกนี้รู้ว่าโพลซาร์พวกนี้อยู่ที่ไหน เขาก็สามารถคำนวณได้ว่าระบบสุริยะของเราอยู่ที่ไหน แต่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับว่า Voyager 1 จะพาเอเลี่ยนกลับมาที่บ้าน เพราะว่ากว่า Voyager 1 จะถึงดาวที่ใกล้ที่สุดของมัน ก็จะต้องใช้เวลาอีก 38,000 ปี ลองคิดดูนะครับว่าเอเลี่ยนจะเข้าใจสิ่งที่นักวิทยาศาสตร์พยายามสื่อหรือเปล่า